ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา
ยามเฝ้าโรงงานร้าง
ครับ
เรื่องราวเป็นไงพี่ม่อนเชิญเลยฮะ
ก่อนอื่นก็ถามว่าเสียงพอได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวชัดไม่ชัดเดี๋ยวยังไงผมจะบอกพี่ม่อนเลยนะ
โอเค
เล่าเลยพี่สบายสบาย
ครับผม อ่ะเริ่มเล่าเลยนะครับ
ครับ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่อง ของเจ้าโบแล้วกัน
อืม
เจ้าโบก็ ตอนนั้นนะก็ก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับพี่เป้แล้วก็แอดเป็ดแล้วก็ผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะฮะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของพี่โบนะฮะ พี่เจ้าโบเนี่ย
อืม
จะเรียกไอโบก็น่าเกลียด เจ้าโบดีกว่านะ
ครับ
เจ้าโบนะเพิ่งตกงาน
อืม
เงินติดลบ
อืม
หนี้สินเต็มไปหมดเลยทั้งหนี้บัตรหนี้นอกระบบ
อืม
ที่สำคัญคือหนี้นอกระบบอ่ะ
โอ้
หนี้นอกระบบนี้ตัวดีเลยฮะว่ามัน
ครับ ตามถึงบ้านอ่ะ
เงินงอกเป็นรายวันเลย
อืมอืม
นะ สุดท้าย ไม่มีงานตกงานก็ต้องไปสมัครงานครับ
ครับ
สมัครงานเป็นยาม
อืม
โบก็ไม่เคยคิดมาก่อนในชีวิตเลยว่าตัวเองจะต้องมาเดินถือไฟฉายเดินตรวจ ทั้งคืน
อืม
และที่สำคัญที่ ยังว่าแหละ งานดีๆมันคงหายาก
ครับ
มันก็เป็นงานที่ ต้องเสี่ยง
อืม
ก็เป็นโรงงานร้าง
ครับ
ที่สำคัญโรงงานเนี้ยเขาลือกันว่าผีเฮี้ยนมากครับ
โอ้ยรู้ตั้งแต่แรกเลยเหรอ
รู้ตั้งแต่แรกครับ
เออเออ
แต่ก็คิดในใจว่าเงินเดือน มันก็ยังมีนะดีกว่าตกงาน
เออเลือกไม่ได้
ไม่มีจุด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 ไม่มีกินแล้วกันนะ
อืม
ก็จริงๆโบก็บอกกับผมว่าคนจนมันไม่มีสิทธิ์เลือกหรอกพี่
อืมครับ
ก็ วันแรกที่เข้าไปทำงานนะ โบมบอกว่าโรงงานเนี่ยใหญ่เวอร์เลย
อืม
เป็นโกดังเก่าๆ
ครับ
เครื่องอะไรก็ไม่รู้เป็นเครื่องยนต์หรือมั้ง ใหญ่ คับอาคารเลย
อืม
แสดงว่าน่าจะไปให้เฝ้าเครื่องนี้แล้วมั้ง
เครื่องจักรอืม
แต่ก็เงียบมากน่าจะเป็นเครื่องจักรครับก็ไม่รู้
ครับ
ข้างในฝุ่นหน้าอย่างก็ไม่ได้ใช้มาเป็นสิบสิบปีแล้วมั้ง
อืม
ทั้งเครื่องทั้งอะไรมีแต่ฝุ่น
ครับ
ไฟบางจุดก็ติดติดดับๆนะ เหมือนจะให้หัวใจวาย
อืม
ลืมบอกไป สิ่งที่โบ เวรที่โบไปไม่ต้องเดานะครับเวรกลางคืนแน่นอนพี่เป้
ครับอืม
อยู่กลางคืนแน่นอนครับกลางวันมีคนอื่นอยู่ ก็ยังว่าคนตกงานนะ
ครับ
ตอนนั้นโบก็พยายามคิดว่า พี่อะไรจะมาลอกวะ
อืม
ถ้ามึงมาลอกกูนะ เดือนนี้กูเหลือเงินแค่100 กว่าบาท
เออ
ถ้ามึงหลอกกูนะ
เออ
กูก็ไม่มีเงินทำบุญให้มึงหรอก
เออ
แล้วไอ้โบก็หัวเราะกับตัวเองเพราะว่า
เออ
<laughs> หัวเราะแบบคืนในชีวิต
เออ
ข่มขืน แต่เอาจริงๆนะ พอ อยู่เงียบๆคนเดียวตอนตีสองตีสามเนี่ย
โอ้ย
ใจมันสั่นโดยอัตโนมัติเลยนะพี่
มันวังเวงอะเออ
เดินผ่านโกดังนี่เสียงรองเท้าตัวเองดังก้องไปหมดก๊อกก๊อกก๊อกก้องกังวานมันมีคนเดินตามหลังเนี่ยพี่เป้
อืม ครับ
ในโรงงานตอนกลางคืนตอนตีสองไม่มีใครอ่ะ พี่เป้ครับไอเนี่ย
ครับ
เคย คิดถึงสภาพนะอยู่ในโรงงานร้างคนเดียวโกดังใหญ่ๆตอนกลางคืนมีฝุ่นหน้าๆ
อืมอืมอืม โอ้โฮ
โอ้
มัน
มันค่อนข้างที่
มันก้องนะเสียงมันก้องด้วยเออ
น่าสงสารครับ ใช่ คืนแรกๆตอนนั้นที่โบสถ์ ที่สำคัญต้องเดินตรวจโรงงานด้วย
อืม
มีจุดให้ตรวจด้วย
ครับ
ไม่ใช่นั่งอยู่ป้อมยามเฉยๆครับ
เขาเรียกว่าจุดเช็กพ็อยนต์ อืมๆๆ
น่าจะอย่างนั้นนะฮะ
อืมๆ
ก็เดิน ตรวจไฟรอบโกดังอยู่ดีอ่ะ
ครับ
ก็เหมือนมีรู้สึกว่ามีใครแอบมอง สักพักโบก็ได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆหัวเราะแบบคิกคักคิกคักคิกคักอยู่ในเงามืด
อา อาๆ
ทีแรกก็คิดว่าหูฟาด ง่วงไปมั้งหรือหิวข้าว
ครับ
ตาฟาดแต่ไม่ใช่นะ มันเหมือนจริงมากไป
อืม
จนกระทั่งโบต้องหั่นไฟฉายไป พอหั่นไปนะครับพี่เป้
ครับ
เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่จริงๆนะ
อา
ตอนนั้นในใจโบมันคิดเข้าข้างตัวเองพี่ ใครว่าจะมาโรงงานร้าง
อืม
ตอนตีสองตีสามเนี่ย มันจะมีผู้หญิงมาเดินเล่นกลางดึกได้ยังไง
ถูก
ในขณะเดียวกันก็ขามันก็แข็ง
<chuckles>
เดินไม่ออกมือก็สั่น
เออ
จนไฟฉายส่อง ดุกดิกดุกดิกไปหมด ส่องดุกดิกดุกดิก เหมือนเริ่มส่ายนะ
เออๆ
ผู้หญิงคนนั้นนะผมยาว ลุยลายยาวแบบลุยลายนะปิดหน้า
เออ
เสื้อผ้าขาดขาดยืนก้มหน้าเฉย
อืม
มันเหมือนหุ่นเชิดอะ
ครับ
ไม่ไหวติ่งแม้แต่นิดเดียว โบก็ยืนนิ่งอยู่ประมาณสัก10 วิเองจะได้ จ
อืม
นผู้หญิงคนนั้นนะค่อยๆค่อยๆเงยหน้าช้าๆนะพี่เป้
ครับ
เห็นชัด เห็นที่ไฟฉายมันก็ไม่ชัดเท่าไหร่เนี่ย
อะฮะ
แต่รู้เลยว่ามีรอยช้ำเต็มไปหมดอะ เหมือนคนโดนซ้อมโดนทำร้ายก่อน
อื ม
โดนทำร้ายมา
ครับ
ตานี้บวมเขียวปากแตก สายตาที่มองมามันไม่ใช่ตาคนแล้ว มันเป็นตาของ ไม่ได้ตาคนปกติมันเป็นตาของคนที่เจ็บปวด กับอะไรมา
อา
แบบสุดชีวิตแล้วจริงๆแล้วร่างนั้นก็หายไปครับพี่เป้
ครับ อุ๊ยหายไปต่อหน้าเลยเหรอ
หายไปต่อหน้าครับ โบบอกว่าเจอครั้งแรกเนี่ยตัวมันแข็งครับ
โอ้
มือไฟฉายที่สั่นดุกดิกยิ่งสั่นมันจะทั้งมันจะล่นให้ได้
โอ๊ย ครับ
เหมือนไม่มีแรงถือไฟฉายใจมันเต้นจนมันจะวาย
อื้อฮือ
แต่พอผ่านไปสักพักไอ้โบก็มีความคิดในใจว่า ตอนนั้นนะ
อืม
ถ้าเจอขนาดนี้แล้วกูยังไม่ตายกูคงไม่ตายหรอกวะ
เออ
แต่ว่าเวรกรรมกูยังไม่หมด
ครับ
ทำเป็นไม่รู้ซะ
อืม
มันก็พูด กับตัวเองซ้ำๆอยู่นะ มีบางอย่างนะกลัวก็มึงมีบางอย่างนะกลัวก็มึง
เออๆ
มันก็พูดอยู่งั้นแหละ แต่มัน ไอ้โบเนี่ยกลับไปเนี่ย ยังว่าละคนมันเห็นอย่างนั้นนะพี่เป้
ครับ
มันก็ไปเช็คกางเกงในตัวเองนะ
อืม
มันก็ได้รู้ว่า
<chuckles> ทำไมอะ
คำว่ากลัวจน อุจจาระปิบหรือว่าฉี่ปิบเป็นยังไง
ขี้แตกขี้แตนเลยเหรอ
มันอยู่ในกางเกงครับ
เออ
มันปริบออกมา
อันนี้คือไม่ได้ขำขี้แตกขี้แตนนะแต่กลัวจน
ไม่ได้ข้ามมันกลัวครับ
เออจนอุจจาระแตกอืม
แต่ที่ สำคัญคือไข้ขึ้นนะ
เออจับไข้เลย
จับไข้ตอนกลางวันแต่ก็ฟื้นไปทำงานไง พอฟื้นไปทำงานก็ ผ่านไปสักวันนึงก็เหมือนเดิม คืนต่อมาก็เหมือนเดิม
เออ
โบก็ เหมือนเดิมอีก
เออ
สัก 3-4 วัน
ครับ
เวลาเดิมทุกคืนเลยนะครับ ประมาณตี
อืม
3:10 น.ก็ดูที่เวลานะยืนที่เดิมท่าทางเดิม
ครับ
ทำซ้ำๆเหมือนหนังนั่งม้วนเดิมวนไปวนมา
อา
บางคืนนะ เอามือกุมคอร้องไห้
โอ้โฮ
คืนต่อมาพี่เป้ครับ
เออๆ
ผู้หญิงคนนี้เหมือนถูกกระชากไปครับไม่รู้อะไรกระชากผม
อุ๊ย
ต่อหน้าต่อตาเลยแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นมันเป็นภาพเหตุการณ์ที่ถ่ายซ้ำไปซ้ำมา
โบ้เจอทุกคืนเลยเหรอพี่
เจอทุกคืน
โอ้โฮ
แต่ตอนนั้นเนี่ยพี่ลองฟังดูครับทำไมไอ้โบมันทนได้
เออ
ตอนนั้นผมก็ไอ้โบมันคิดว่าคนเราตายไปมันไม่ได้หายไปไหนหรอกพี่
อืม
ใจมันเต็มด้วยความเจ็บปวดมันก็ยังวนเวียนซ้ำๆ พี่บางตนไม่ได้น่ากลัวเพราะยากลอกหรอกครับพี่เป้จริงไหมฮะ
ครับ
แต่ มันเป็นเพราะว่าเขายังติดอยู่ในความเจ็บของตัวเองที่โดนทำกระซ้ำ แต่โบมันก็ตลกตัวเองนะกูก็ยังอยู่ได้เจอพี่แบบนี้ทุกคืน
อืม
สงสัยชีวิตจริงมันหนักกว่าพี่หรอก
ครับ
มันบอกว่านี้บัตรเครดิต นี้หมวกนี้ นอกระบบมันน่ากลัวกับพี่อีก
<chuckles>
มันก็หัวเราะคืนในชีวิตของมัน
เออ เออ ครับ
มันพูดแบบประชดตัวเองว่า ตอนนั้นคิดเลยว่า แม่งเอ้ยถ้าผีมันหลอกกูขนาดนี้กูยังอยู่ได้
อืม
ต่อไปถ้ากูมีเมียใหม่มาหลอกกูกูก็คงทนได้
<chuckles> ครับ
มันก็คิดไปเรื่อยเปื่อยของมันนะ
อืม
แต่คืนนึงมันก็ไปถึงโกดังก็เห็น ผู้หญิงคนนั้นอยู่เหมือนเดิม
อา
แต่ข่าวนี้หันหน้ามาเลยครับ
ครับ
ไม่ก้มหน้าละ ตาโบโบก็ข้าวน้ำตา เลือดน้ำตาเป็นเลือดไหลออกมา
อืม
แล้วก็พูดว่าช่วยฉันด้วย
อืม
ช่วยฉันด้วยมันล็อกฉันมา
อืม
พูดเสร็จนะครับพี่ ร่างผู้หญิงมันก็ถูก ลากไปต่อหน้าต่อตา
โอ
มันโด้นอะไรกระชากลากไปในความมืดแล้วก็หายไป
ครับ อา
หลังจากนั้นก็เสียงกรีดร้องดังไปทั่วโรงงาน
ครับ
มันดังจริงๆดังจนกระทั่งไอ้โบต้องเอามืออุดหูแต่ก็ยังได้ยิน
อืม
แล้วอยู่ๆเสียงมันก็หยุดเงียบกริบ ไอ้โบมันก็ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังตุบตุบตุบ คืนนั้นไอ้โบไม่ตัวต่อครับพี่ ถ้าตัวต่อก็คงไม่ไหวละปกติให้ยืนเฉยๆแต่ข่าวนี้มันมาเป็น
อา
เลือดเป็นอะไรมา
อื้อฮือ
ก็ดังขดตัวในห้องยามยันเช้า
ครับ
ก็ถามหัวหน้าคนงาน มันทนมานานจนกระทั่งวันนี้มันถามว่า อ่ะพี่บอกมาเลยว่าโรงงานนี้มีอะไร
เออ
มันก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเจอผู้หญิงแบบนี้แบบนี้นะ บอกผู้หญิงคนนี้ หัวหน้าเล่าหัวหน้างานก็เลยบอกว่าที่มาเปลี่ยนเวรตอนเช้าบอกว่า มันโดนลอกคมขึ้นมาฆ่าแล้วก็หมกไว้ที่โกดังนี้
อื้อฮือ
ไม่มีใครเที่ยงเรื่องนี้หรอกทุกคนรู้แต่ไม่มีใครกล้าเล่า
ครับ
แต่พี่เป้ครับ
ครับ
แทนที่โบ้มันจะกลัวครับ
เออ
มันโมโหครับ
อืม
มันโมโหว่าไอ้โรงงานร้างก้อนหน้าเนี่ย พี่เยอะนักไหมล่ะ
อืม
แล้วทำไมไม่ลอกไอ้พวกคนชั่วที่มันมาข่มขืน
เออใช่
ผู้หญิงที่อยู่ที่เนี้ย
ถูก
แม่งลอกแต่คนดีคนลอกแต่ยามลอกแต่พวกกู
<chuckles> ครับ เออ
ไม่พวกคนชั่วพาผู้หญิงมาข่มขืนไม่เคยคิดจะลอก
เออ
พี่ไอ้พวกพี่ อับจุดๆๆนะมันก็ด่าไปเรื่อย
เออๆไอ้ผีบ้าเออ
มันถึงได้เข้าใจว่าความเฮี้ยนของพี่อ่ะ มันไม่ใช่ อยากให้เรากลัวหรอกครับพี่
อืม
บางคนไม่อยากให้เรากลัวหรอก แต่มันเหมือนกับว่า มันบังคับให้เราเห็นว่าความจริงที่สังคมมันซ่อนไว้พี่
ครับ
ความเลวร้ายของคนที่มัน ถึงแม้ขนาดตายไปแล้วก็ยังทิ้งร่องรอยอยู่
อืม ครับ
อันนี้เป็นคืนแรกๆนะฮะ
โอ้โฮโดนแรกคืนแรกยังเจอหนักขนาดนี้อะนะ
ลงแรกๆอ่ะช่วงแรกๆของมันเป็นอาทิตย์นะฮะ
เออ ครับ
เอาเป็นว่าพี่เป้นะถ้าเป็นคนปกติเจอพี่ผู้หญิงคนนี้เขาลาออกแล้วแหละ
ใช่ครับ
แต่พี่โบก็ยังอยู่ครับ
เออ
ก็บอกว่าเหมือนเดิมนะที่กลัวก็ไม่ใช่พี่หรอก
อืม
กลัวพวกนี้นอกระบบมากระทืบมากกว่าพี่
<chuckles> ครับ
พี่ยังไงก็ไม่ตาย
อืม
ทนมันไปยังน้อยยัง ก็แค่เห็น
เออเออ
ช่างมันเสียสุขภาพจิต เรา ยังว่านะพี่มันลอกตายแต่นี้มันทำให้เราตาย
อืม
พี่มันอาจจะลอกให้เรา ตายได้ถ้าเกิดว่าเรา คิดมาก
อืม
แต่นี้มันทำให้เราตายทั้งเป็น
อืมใช่
เลือกเอาอยู่กับพี่ดีกว่าอยู่กับนี้มันบอกนะ
เออเออเออ
บอกว่าพี่โผล่มาเป็นบางเวลา
ครับ
แต่นี้โผล่มาได้งอกมาได้ทั้งทุกวันเลย
อืม
นะ
ถูก
คืนที่สองนี้ เอาคืนต่อมาดีกว่า หลังจากเจอผู้หญิงเนี่ย พี่ผู้หญิง ที่โดนข่มขืนฆ่าในโรงงาน
เออ
ก็ออกตัวเหมือนเดิมครับ เขาเปลี่ยนจุดมั้งละ เปลี่ยนจุดเป็นอีกจุดนึง
ครับ
คราวนี้ไม่ใช่ผู้หญิงร้องครับพี่เป้
อ้าว
เป็นเสียงเหมือนเด็กร้อง ทีแรกก็นึกว่าแมว
อืม
พอมันเสียงเบาๆเล่มๆฟังไปฟังมาไม่ใช่แมวนะเด็ก เนี่ย เป็นเสียงเด็กร้องจริงๆ
ครับ
ตอนนั้น แน่นอนโบมัน รู้สึกขนลุกอีกแล้วนะ
เออ
เจอแบบนั้น มันเจอมาแล้ว โรงงานร้าง ไม่มีเด็กอยู่แล้ว
ถูกต้องฮะ
แล้วที่ไหนอยู่ตีสองตีสาม
อืม
แม่ ก็คิดเข้าข้างตัวเองไป ตามภาษามันนะมันก็บอกว่า อาจจะเป็นทีวีข้างนอกเปิด บางคนนอนไม่หลับตีสองตีสาม
ครับ
หรือคนงานบ้านคนงานละแวกนั้นนะ แต่ไม่ใช่นะพี่เป้ฮะ
อืม
เพราะว่าเสียงนั้นมันดังอยู่ในโกดัง
ครับ
ก็เลยส่องไฟฉายไป ตามหน้าที่ของยาม ก็เห็นเป็นเศษผ้าเก่าๆกองเศษผ้าเก่าๆ มีตุ๊กตาเด็กวางอยู่ครับ
อา อา
แต่ที่สำคัญคือตุ๊กตามันขยับเองได้แล้ว
โอ้ยโบเอ๊ย
เอาแล้ว
เออ
มึงหลอนกูแน่ๆลมพัดจ้ะ ลมพัดนะจ๊ะ
เออ ครับ
โบก็คิดอยู่เงี้ยในใจ แต่มันขยับมันนอนดิ้นเลยพี่เป้
อื้อฮือแล้วเสียงด้วย
แล้วเด็กก็ร้องมาเลย
เออ
คราวนั้นไม่ใช่แล้วแหละนะ ไม่ใช่ลมพัดแล้ว มือไม้แข้งอีกแล้วไฟฉายลนเอ้า
อืม
แต่ พย แต่ด้วย แต่พี่เป้คิดว่ามันทำไงครับ
ก็คงกลับไปที่ป้อมยาม
เดินเข้าไปดูครับพี่
โอ้โฮรู้เอาให้รู้ไปเลยว่าคืออะไร
ไม่ใช่ฮะนี้มันบังคับอยู่
เออ <chuckles>
มันพูดกับตัวเอง
เออ
นี้ที่เจออยู่มันบังคับกูจริงๆมันก็คือไปดูมันก็รู้ว่าเป็นอะไรมันก็
อืม
ใจดีสู้เสือเพราะมันเคยเจอมาหนักกว่านี้
โอ้ใช่เออๆ
คืนทัดมาอีกแล้วนะ มันไม่ได้ร้อง ซุ่มนะพี่เป้ มันร้องเวลาเดียวกัน
อืม ครับ
ทุกคืนทุกคืนพอดูตามเวลามันก็จับเวลาอยู่
อืมๆ
เด็กร้องไห้เราเงียบเหมือนหายใจไม่ออกเราก็ร้องอีกที มันเป็นพฤติกรรมซ้ำๆมันใครกดปุ่ม
เออ
รีเพย์ให้ดูนะ
อืมครับ
นั่งไปฟังไปทุกคืนพอจับได้ว่ามันไม่แค่ร้องละ นั่งไปไล่คืนเขา
อืม
เหมือนเด็กกำลังดิ้นสู้ดิ้นสุดชีวิตของมัน
ครับ
แล้วก็เงียบหายไปแสดงว่ามันตายทุกคืนซ้ำๆซ้ำๆอยู่อย่างนั้นแหละ
เออๆ
คืนหนึ่ง ไอ้โบทนไม่ไหวเดินไปที่กองเศษผ้าอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีตุ๊กตาแล้วพี่
ครับ
มีแต่ถุงพลาสติกใบใหญ่เหมือนถุงดำที่เขาทิ้งขยะ
อื้อฮือ
แล้วถุงดำมันก็กระดิกเองดังกรอบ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 แก๊บมันมีอะไรดิ้นอยู่อะไร
ครับ
โบบอกตอนนั้นมันยืนแข็งเลย ไม่กล้าเปิดหรอก จังหวะนั้นเหมือนจังหวะนรกพี่เป้ครับ
อืมๆ
ไฟฉายดับครับ
โอ้โฮ
โบบอกว่าหลอนใส่หลอนสุดๆสิ่งที่โบทำคือเคาะ ไฟฉายจน
เออ
ติดขึ้นมาพอแสงสว่างส่องมาแค่นั้นนะครับ
ครับ
ทุ่งมันหายไปแล้ว เลือดแต่รอยเลือดซึม
อา
เป็นทางเลยบนพื้น
เออ
ตอนนั้นโบมเข้าใจว่าคนที่ถูกทิ้ง มันไม่ทันหายใจเต็มปอดแหละ
อืม
แต่ความเจ็บมันน่าจะหนักกว่าโดนฆ่าอีกคนโดนฆ่าก็ยังได้มีชีวิตก่อนตาย
ใช่ ครับ
แต่เด็กพวกนี้ ไม่มีโอกาสได้เริ่มด้วยซ้ำ
ถูก
เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่เต้ฮะ เพราะมันเป็นเด็กที่ทำแท้งแล้วเอามาทิ้งครับ
โอ้โฮ
แล้วความเงียบที่สุดของโรงงานร้างไม่ใช่คือการไม่มีเสียง แต่คือมันมีเสียงที่ไม่ควรจะมีที่มันดังทุกคืนมากกว่าใช่ไหมครับพี่เป้
อืม อืม ครับ
คืนนั้นมันก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไกลมากมันอยู่ตรงป้อมยามเลย ใจมันก็เต้นโครมครามโครมครามหั่นไฟฉายเข้าไป พอหั่นไปก็มีเด็กทารก นอนหงายอยู่ที่ไหนหรือมาพี่เป้
เออ
โต๊ะทำงานเลย
โอ้โฮต่อหน้า
ตัวม่วงขำตาลวก มือเท้าเก่งแล้วมันก็ร้องไม่หยุด
เออ
มันเดินฮะช็อกครับ
ครับ
มันเห็นตาไปรู้โบโบมันมีลูกตา
อื้อฮือ
ปากของเด็ก ปากกว้างถึงหูแล้วก็ร้องเหมือนเดิมกรี๊ด
โอ้โฮ
สลบไปอีกรอบหนึ่งหัวหน้างานมาเคาะประตู
<chuckles>
ก็เล่าให้ฟังเขาบอก
เออ
ถอนหายใจโรงงานนี้ มีคนแอบเอาซากมาทิ้งสมัยก่อนนั้นไม่มียามนะ
อื้อฮือ
เป็นแหล่งรวมพวกวัยรุ่นพวก ใจแตก คนใจแตกมันก็เอามาทิ้งมันขยะ
ครับ ครับ
เอาทายก เอาเด็ก ที่ทำแท้งมาทิ้งเหมือนขยะ
อื้อฮือ
แต่ ไม่ได้แต่อยู่ได้ไม่ใช่ว่ากลัวนะแต่ยอมรับว่า พี่ที่เจอ ไม่ใช่ไม่กลัวเลย
ครับ
แต่พี่ที่เจอไม่เคยคิดทำร้ายเขา
อืม
แต่อยากให้ แต่โบคิดว่า มันอยากให้มีใครสักคนเห็น ความเจ็บปวดที่ถูกทิ้ง
ครับ
บางครั้งที่น่ากลัวกว่าพี่นะพี่เป้มันก็ใจ คนนี่แหละนะ
ถูกต้องคือมัน
พอทำให้เด็กทั้งคนเนี่ยมนุษย์ทั้งคนเป็นแค่ขยะ
ครับ อืม
มีค่าแค่ขยะ
ใช่ครับ
ก็อย่างที่บอกนะ ก็ยังอยู่ได้อีก
เออๆ
ถ้าไม่ทำงานนี้ ก็คิดถึงนี้อย่างเดียว
อือฮึครับ
จะพี่จะคนจะนี้กูก็ต้องสู้ต่อไป แต่มีพี่ตัวสุดท้ายครับพี่เต้
อืมเจออีกเหรอ
ตัวนี้มันทำให้
โอ้โฮ
ผมฟังดูแล้วนะ ตัวนี้มันทำให้ไอ้โบลาออกโอ้โหมึงเจอพี่
โอ้โฮ
ผู้หญิงโดนข่มขืนเจอผู้หญิงเจอพี่เด็ก
เออ
มันมีอะไรน่ากลัวกว่านี้อีก
<chuckles> ครับ
ผมก็คิดในใจโอ้โห น่ากลัวจนกระทั่งต้องลาออกจากงานพี่เป๊
โอ้โฮต้องหนักอะเออ
ตรงนั้นจะหนักนะครับ
ครับ
ก็ มันบอกว่าเจอมาหมดแล้วผู้หญิงที่ถูกฆ่าหลอกมาฆ่าพี่เด็กที่ถูกทำแท้งเอามาทิ้ง
อืม
แต่พอยุ่งไปนานๆมันบอกมันเริ่มชิน อยู่ไปแล้ว เวลาเจอผู้หญิงคิดในใจมาแล้วมาแล้วก้มหน้าแล้วก้มหน้าเหมือนเดิมนะมึง
ทำ เออทำใจแล้วอะเออ <chuckles> เออกูโดนหลอกอีกแล้ว
มาอีกแล้วก้มหน้าเหมือนเดิมเลยนะมึงเจอพี่เด็กก็บอกว่าอ้าวมึงวิ่งเล่นอีกแล้วนะ
เออ
มึงมีสนามบอลหรือไงตรงเนี้ยแล้วมึงหัวเราะในใจฮะ
ครับ มันทำใจเออ
มันชินไง แต่สิ่งที่ไม่เคยชินก็เลย คืออะไรรู้ครับพี่เป้ฮะ
ไม่รู้ครับ
มันเริ่มเห็นคนเพิ่มอีกคน โรงงานร้างแน่นอนมันไม่มีใครอยู่แล้ว
ใช่
แต่เวลาเดินตรวจรอบๆเนี่ย ไอ้โบนี่เห็นเงาคนเดินไปเดินมาในโกดังเก่า
อืม
ๆเดินไปจนถึงมุมด้านในสุด
ครับ
มุมที่ไฟทางไม่เคยติดเลยนะครับพี่เป้ตรงนั้น
อาอาๆ
มืดสนิท ต้องไฟฉายเข้าไปเจอผู้ชายคนหนึ่งครับพี่เป้
ครับ
ยืนหันหลังให้ ทีแรกก็กลัวพี่แน่นอนแต่เจอชุดที่ชินครับชุดยาม
อืม เออ
ชุดยามอ่ะ
พวกเดียวกัน
โอ้โหพวกเดียวกัน
อาๆ
เอาไหนว่าจ้างกูคนเดียวไง
อืม
โรงงานยังมีคนเฝ้าอีกแล้วเลยนึกว่าอยู่คนเดียวนึกว่าจ้างคนเดียวก็เลยตะโกนถามไปพี่
อืม
พี่อยู่กับผมเหรอ
<chuckles>
หัวหน้างานไม่เคยบอกเลย
เออ
แต่ไอ้ผู้ชายยามไอ้ยามคนนั้นไม่หั่นครับ
ครับ
ยืนเฉยๆแล้วก้มหน้ามันกำลังหายใจแรงๆเสียงมัน
เออๆ
<coughs> มันคนจะเป็นลม
อุ๊ย เออ
ก็เลย เดินเข้าไปใกล้ๆถามว่าพี่เป็นอะไรหรือเปล่า พอหันหน้ามาแล้วครับพี่เป้
ป๊าบ
หน้าซีดดวงตาถลนปากเบี้ยวน้ำลาย้ฟูมปาก
โอ ทำไมอะ
แล้วก็ล้มฟุบไปต่อหน้าต่อตาโบเลย
เออ
โบวิ่งนี่อีกแล้ว
อื้อฮือ
เจออีกแล้วนะฮะ
ครับ
แต่ตรงหันไป แล้วไฟฉายส่อง หายไปแล้วนะครับ
อา
ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย
ครับ
ทุกอย่างก็เหมือนภาพหลอนที่ฉายมาเห็น เรื่องนี้ เหมือนเดิมครับ
อืม
พี่เป้ครับ
ครับ
แหล่งข่าวที่ดีที่สุดนอกจากหัวหน้ายามแล้ว
ป้า
ป้า <laughs> ใช่
<chuckles> ป้า
ป้าไข่ข้าวแกงใช่รู้ทุกเรื่องครับ
รู้ทุกเรื่อง เออ
ข้างๆโรงงาน
อา
ถอนใจอีกแล้ว อ๋อ ไอ้นั่นนะเลย ทีแรกก็ไปถามหัวหน้ายามหัวหน้ายามก็ไม่พูด
ครับ
ก็เลยไปถามป้า
อืม
ยามที่อยู่ก่อนเองไงเล่า
อื้อฮือ
มันตายตรงนั้นแหละ หัวใจวายตายคาที่เลยตรงนั้นแหละ
ครับ
ตายกลางเวรเลยก็เลยไม่มีใครอยู่ต่อมีแต่เองนี่แหละที่กาบาบินมา
อืม โอ้โฮ
อยู่ได้ตั้งนาน ตอนนั้นโบบอกขนลุกทั้งตัว
อา ครับ
เพราะว่าภาพที่มันเห็นตรงเป๊ะกับสิ่งที่ป้าเล่า
อืม
แต่หลังจากนั้นครับเดินมาตรวจ มันบอกไม่เป็นไรวะเจอหนึ่งเจอสองอ่ะเจอสามก็ไม่เป็นไร
ครับ
ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินตามมาหลังตลอด
อา
คราวนี้ไม่ได้เสียงก้องก้องของโรงงานแล้ว มันไม่ใช่แน่ๆเพราะมันชินแล้วว่ามันแยกได้แล้วว่าเสียงจริงหรือเสียงอะไร
ครับ
บางครั้งก็ได้ยินหอบหายใจแรงๆฮึดฮึดฮึด
อื้อฮืออืม
ฮึด ค้างหู ที่หนักที่สุดก็คือ เห็นไฟฉาย วูบวาบวูบวาบเดินข้างๆพี่เป้
เออ โอ้โฮครับ เออ
ทั้งที่จริงแล้วโบ๊มันถือไฟฉายแค่ดวงเดียว
เออ
และไฟฉายอีกดวงมาจากไหน
ครับ
ยามคนเก่าก็คงน่าจะเดินตัวอยู่ตรงนี้
อื้อฮือทำหน้าที่ของเขา
ทำหน้าที่ทำหน้าที่อยู่
อื้อฮือ
คืนนั้นนะครับพี่เป้ครับเป็นคืนสุดท้ายที่โบ้ทำงานนะ
ครับ ครับ
โบ้เจออะไรครับ
ผีครับ
เดินไปโกดังเดิม
เออ
เห็นยามคนเดิมรออยู่มุมมืด
เออ
จากที่ มีแต่ท่าทางไม่มีเสียงพูด คราวนี้ยามมองหน้า ยามคนที่ตายอ่ะ
ครับ
มองหน้าเต็มเต็มเป็นครั้งแรกเลย
อืม
สายตานั้น เสียง
อืม
คำพูดออกมา
อา
ถึงตาเองแล้ว
เฮ้ย
มาตรวจแทนกูนะ
เออ
เท่านั้นเองครับโบ วิ่งออกมาเลยทำไมถึงกลัวแล้วก็บอกไม่กลับอีกแล้วครับ
เออ ทำไมอะ
ยื่นใบลาออกเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับพี่เป้
เออ เพราะอะไรครับ
เพราะคำพูดหรือว่าท่าทางนั้นบอกได้เลยว่าตัวตายตัวแทน
อ๋อ
มันจะโบเป็นตัวตายตัวแทนนะครับ
อืมๆ
บางครั้งเนี่ยงานที่ทำเพื่อเงินเนี่ย ก็ต้องแลกด้วยหัวใจที่สู้ไหวแต่ครั้งนี้มันไม่ไหวจริงๆ
ใช่ อื้อฮือ
ความกลัวมันฆ่าคนได้จริงๆครับพี่เป้ครับ
ครับอืม
นี่แหละครับเรื่องของยามในโรงงานร้างที่
โอ้โฮ
โบต้องลาออก พอรู้ว่าพอโบมันบอกว่ามันรู้แล้วครับ
โดน
โลกของการทำงานบางคนตายเพราะงานนะ แต่โลกของวิญญาณน่ะ บางคนทำงานต่อ
อืม
แม้แต่หัวใจหยุดไปแล้ว ก็เหมือนพี่ยามคนนี้แหละ
อืม ครับ
เพราะสุดท้ายโบต้องลาออกเพราะว่า
โอ้โฮ
ยามที่ตายในหน้าที่
ครับ
มันยังอยู่ที่นั่น
อืม
และโบก็ไม่อยากเป็นคนต่อไปจบครับเรื่องนี้ครับ
อืม โอ้ย
ยามโรงงานร้างครับ
นี่คือ ความน่ากลัวของเขาเรียกว่าบนโลกใบเนี้ยนั่นก็คือคนที่ต้อง ทำงานแล้วก็ต้องมีชีวิตอยู่ต่อนะครับในการที่โอ้โฮต้องเจออะไรมากมายสุดท้ายครับ
ครับ
นะเงินหนี้สินต่างๆการเลี้ยงปากเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยคือ
ใช่ครับ
มันต้องกิน นะมันต้องมีใช้มันต้องมีกินสุดท้ายมันก็กลายเป็นว่าเรื่องผีเอาไว้ก่อนกลัวก็กลัวแต่ก็ต้องทำงาน
ครับ อืม ครับ
เพื่อที่จะไปใช้หนี้
ใช่ครับ
นะ
ครับ
ความจนมันน่ากลัวจริงๆครับ
ใช่ครับพี่เป้
นะครับแต่สุดท้าย
บางคนบอกว่าเงินไม่สำคัญโอ้ไม่จริงครับถ้าเราไม่
อืม ไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ
มีตังค์
ครับ
ไม่มีอะไรจะกินเป็นหนี้เป็นสิ้น
อืม
มันจะพูดเป็นภาษากวีแบบนี้ไม่ได้หรอกครับถ้าคนที่เจอเหตุการณ์แบบนั้นมา
ใช่ครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ตำนานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไป ฟังแล้วคิดดีๆนะมันเกิดมาจากคนทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
ความน่ากลัวหรือว่าสถานที่ต่างๆตำนานตรงนี้ความน่ากลัวตรงนั้นมันเกิดมาจากมนุษย์เป็นคนสร้างเป็นคนทำมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการ
ใช่ครับพี่เป้
ไปทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตกับในเรื่องนี้นะพาผู้หญิงเข้ามาทำอะไรไม่รู้
ครับ
เอาเด็กมาทิ้งเอาไว้นะมันเกิดมาจากมนุษย์ทั้งนั้นเลยเห็นเปล่า
ครับพี่
เออนะครับแล้วทุกวันนี้อะแล้วโบอยู่ยังไงพี่ม่อน
ครับ ก็โบก็มีชีวิตอยู่ของมันแบบนั้นนะแต่จริงๆอะ
อ๋อ อืม
จะบอกไม่ได้ว่ามันทำอะไร
อืมได้ครับ
เพราะว่า
<chuckles>
<laughs> มันก็เป็นแรงเล่าที่ผมฉันดี
เออ <chuckles> เออได้พี่
ครับพี่
เฮ้ย
ก็ขอขอบคุณพี่เป้นะครับและแอดเป็ดนะครับแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ
ขอให้มีความสุขความเจริญนะฮะ
ครับ
เมื่อกี้เห็นงูเขียวพระอินทร์เข้าบ้านคุณคริสนะฮะ จริงๆงูตัวนี้นะครับ
<chuckles> อืม
เป็นงูที่ ชื่อดังของประเทศไทยนะเพราะเป็นงูบินได้ตัวแรกของโลกนะตัวเดียวด้วย
อะไร ทำไม
มันบินข้ามไปกินนกครับ ลอง search ใน YouTube ดูฮะจะเจอครับเป็นงูที่จริงครับ
เหรอ อืม
เป็นงูบินได้ตัวเดียวในโลกครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ